ปังไม่ไหวจริงๆครับสำหรับครอบครัวตันจรารักษ์ของพ่อบีมกวีและหม่ามี้ออยอติพรพร้อมด้วยสองเต้าแฝดสุดคิ้วพี่ธีร์น้องพีร์ที่ตอนนี้ถูกยกให้เป็นซุปตาตัวน้อยไปเรียบร้อยแล้วหลังพี่ๆแฟนคลับโดนตกอย่างหนักเพราะความน่ารักและน่าฟัดของสองแฝดส่งผลให้มีงานรุมแบบรัวๆเลยทีเดียวครับล่าสุดก็มารับหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้กับซีเนียเจลลี่แคลเซียมเจลลี่แบบซองกันแบบยกบ้านโดยได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงานซีเนียเจลลี่เฮลตี้วันเดอร์แลนด์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยมีอ้อนศรีพันธ์ดีเจเอกกี้และธัญญาธัญเรศมารับหน้าที่พิธีกรดำเนินงานครับ
ใจนะคะที่ให้แบบ ผลตอบรับกระแสตอบรับคือดีมากๆเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นครอบครัวพี่บีมมารับหน้าที่พรีเซนเตอร์
หน่อยชอบ
ของเจลลี่แคลเซียม
น้องน้องพีน้องทีมากๆเลยอะค่ะแบบเป็นเป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี บ้านบ้าน
ก็รอรอรอพี่เขาสัมภาษณ์นิดนึง
อ่าน้องพีน้องทีค่ะก็เลยอยากร่วมงานด้วยค่ะ
ค่ะอย่างน้องมะลิด้วยเป็นเจลลี่เบอร์รี่
ค่ะก็ น้องมะลิก็ คือที่ที่เลือกน้องมะลิเพราะว่าจริงๆแล้วหน่อยก็เคยร่วมงานกันกับแม่โบอยู่แล้วแล้วก็น้องมะลิเก่งน่ารักค่ะแล้วก็ เอาตรง target ตรงที่น้องเป็นวัยเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนจะป่วยบ่อยเราก็เลยได้เลือกเป็นน้องมะลิ
ค่ะพี่พี่ออยค่ะ สิ่งที่แบบตัดสินใจเลือกเพราะอะไรยังไงเอ่ยสำหรับของซีเนียแคลเซียม
ก็คืออย่างแรกเลยอ่ะเราก็ต้องคุยเรื่องของส่วนประกอบก่อน แล้วก็แบบว่ามีเอกสารนู่นนี่อะไรเงี้ยก็มีการคุยเราลองทานเองคุณหมายถึงบีมออยอย่างเงี้ยค่ะลองทานเองก่อน แล้วก็ประกอบกับว่าเรามี concern เรื่องของความสูงของลูกอยู่แล้ว แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดอ่ะคือมันมีเยอะมากๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็พอเราเราเลือกมาแล้วเราก็ลองให้ลูกทานแล้วกลายเป็นว่าลูกชอบ เพราะว่าทานง่ายมันเป็นรสแบบนมเปรี้ยว แล้วจริงๆอ่ะปกติอ่ะคือออยไม่ให้เขาทานนมเปรี้ยวนะ เพราะว่าคุณหมอก็จะบอกว่าช็อกโกแลตกับนมเปรี้ยวอย่าเพิ่งให้ทานเลย แต่อันนี้มันกลายเป็นนมเปรี้ยวที่แบบมันมีประโยชน์
ไม่มีน้ำตา
เออ ใช่เราก็เราลูกชอบคือจริงๆอ่ะกินวันละซองก็ได้เพราะมันเท่ากับนมสามแก้วใช่ไหมคะแต่กลายเป็นว่าเมื่อกี้พี่ธีร์กินไปแล้วสองซองทีเดียว
กินเป็นขนมเลยใช่ไหมคะ
กินเป็นขนมเลย คือถ้าวางให้เห็นก็คือจะขอทาน
เห็นว่าพี่บีมกลัวว่าน้องไม่สูงเหรอคะ
ใช่บีมเขาอยากให้สู
ใช่ใช่ใช่
ง
คืออยากให้น้องแบบเป็นนายแบบอะไรเงี้ย
คิดว่าแบบว่าอยากให้สุขกับพ่อขนาดนั้นไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
มันช่วยได้ใช่ไหมตัวนี้
ช่วยช่วยได้ครับ
คือจริงๆเด็กๆอะค่ะ คือถ้าเราอะให้สารอาหารที่ถูกต้องแต่วัยที่เขากำลังเจริญเติบโตอะค่ะ มันก็จะเป็นเหมือน เออเขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นเหมือนพื้นฐานของร่างกายเขาอะ
ผมว่าผมว่า สุดท้ายแล้วอ่ะก็เตรียมไว้ครบพร้อมดีกว่าแล้ว
ใช
ดีเอ็น
่
เอ เขาจะเป็นคนจัดการเองว่าเขาไปได้สุดแค่ไหนแต่ว่าเราเตรียมให้เขาสุดแล้วหรือยัง
ใช่ ใช่
อ่าของน้องของน้องแม่
ในส่วนของมะลิล่ะคะ
ค่ะเป็นซีเนียเบอร์รี่เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยไหมคะ เออลองกินแล้วเป็นยังไงคะ
หนูหนูหนูเข้าเข้าใกล้ไหมค์
เพราะแม่คุณแม่ชอบแย่งกินใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างแบบพอได้ชิมแล้วมันช่วยอะไรหนูบ้างแบบไม่ป่วยบ่อยหรือยังไง
อาย แล้วบอกใครได้ไหม
กินเยอะไหมคะ กินเยอะไหมคะกินทุกวันเลยไหมคะ
ได้
อันแนะนำตัวนี้หน่อยค่ะคุณหมอเป็นยังไง
ค่ะ ก็อย่างตัวเจลลี่
พ่อเปียก
ต้านหวัดนะคะ ก็เหมาะ เหมาะ เหมาะกับยุคนี้เลยนะคะ ก็ไปสร้างภูมิต้านทานให้น้องแข็งแรง คือน้องถ้าเกิดว่าได้รับวิตามินที่แบบเต็มที่อะค่ะก็จะทำให้เด็กไม่ป่วยง่าย
เดี๋ยวพ่อก็เลี้ยงหมดสิลูก
ซึ่งซีเนียเบอร์รี่ก็ตอบโจทย์
มันอยู่นี่สิเอ๊ะเนี่ยยาก
ยังไงก็ถ้าเกิดว่านึกถึงสุขภาพของเด็ก สุขภาพของลูกนะคะ อยากให้ลูกแข็งแรงเติบโตสมวัยนะคะ ก็ฝากแบรนด์ซีเนียเจลลี่วิตามินเด็กไว้ด้วยนะคะ
เบลลี่ฝากเบอร์รี่หน่อยนะลูกฝากให้ลองชิม
ใกล้ไมค์หน่อยค่ะดังๆเลยค่ะ
อืม
อ่ะพี่ออยฝากฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
ไหนพระพี
ฮะ
พี่ออยพี่ออยฝากทิ้งท้ายนิด
พระพีบอกซิว่าเรากินแคลเซียมอร่อยไหมคะ
ซีเนียเป็นไงครับ
ไอเดียอร่อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคลูก
ขอบคุณค่ะ